เฮ้ยโก้รถนายเท่ว่ะ
อยู่แล้วเพื่อน
โก้เพื่อนแล้วรถนายหมดไปกี่บาทเนี่ยเพื่อน
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกเพื่อนของมันต้องมีว่ะ
อ๋อแล้วนายมีพรบรถไหมเพื่อน
ยังไม่มีว่ะขี้เกียจต่อ
อ้าวอันตรายนะเพื่อน
เราว่านายทำไว้ดีกว่านะโก้
เฮ้ยเอาตังค์มาแต่งรถดีกว่าว่ะเพื่อน
แต่ของมันต้องมีนะเว้ย
รู้ไหมว่าถ้ารถของคุณมีพรบจะได้รับการคุ้มครองอย่างไรบ้าง
กรณีที่ผู้ขับขี่เป็นฝ่ายผิด หรือไม่มีผู้รับผิดตามกฎหมาย จะได้รับค่ารักษาพยาบาลไม่เกิน 30,000 บาท กรณีที่เสียชีวิตจะได้รับค่าปลงศพ 35,000 บาทค่ะ
กรณีที่สูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพ หรือเสียชีวิต รวมไม่เกิน 65,000 บาท
ถ้าหากพิสูจน์แล้วว่าเป็นฝ่ายถูกจะได้รับค่าสินไหมทดแทนวันละ 200 บาท ไม่เกิน 20 วัน รวมไม่เกิน 4,000 บาทค่ะ
กรณีที่เกิดความสูญเสียต่อร่างกาย แต่ไม่ถึงกับสูญเสียอวัยวะ ทุพพลภาพ จะได้รับค่ารักษาพยาบาล 80,000 บาท
กรณีสูญเสียอวัยวะ นิ้ว แขน ขา ทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จะรับค่าสินไหมทดแทนเริ่มต้นที่ 200,000 ถึง 500,000 บาทค่ะ
กรณีสูญเสียมือ แขน เท้า ขา ตาบอดสองข้างหรือสองอย่างขึ้นไป หรือเสียชีวิตจะได้รับค่าสินไหมทดแทน 500,000 บาทค่ะ
รู้งี้ทำพรบตั้งแต่แรกก็ดีป่ะ
ทีนี้รู้ยังว่าทำไมต้องทำพรบ
โก้เราบอกนายแล้วของมันต้องมีเพื่อน
นี่เลยค่ะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนคปภ1186 ของมันต้องมี โทรเลย